สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Real Yulgang Mobile นั่นเองนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดรอบทดสอบอีกแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาทดสอบอีกก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตัวเกมจะเปิดให้เราทดสอบจนถึงวันที่ 2 กันยายนนี้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะ ตอนนี้คือ 3 เซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมจะอยู่ที่พิชิตสุริยันนั่นเองนะฮะมากดเข้าเกมไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่ผมลองเล่นไปนะครับ เดี๋ยวเรากดบวกเข้ามาตรงนี้ มาดูตัวละครกันหน่อยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกฝ่ายนะ ว่าเราจะเลือกฝ่ายอธรรมหรือว่าฝ่ายธรรมะนะครับ มาเดี๋ยวผมเลือกธรรมะแล้วกัน โอเค นี่ฮะ มันก็จะมีในส่วนของสายอาชีพให้เราเลือกทั้งหมด5สายด้วยกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ดาบนั่นเองนะครับ สามารถสลับสับเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงได้นะครับ นี่ บรรยากาศโดยรวมจากที่ผมลองเล่นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากที่มันเปิดทดสอบมาก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ต่อมาครับ กระบี่นั่นเอง นี่ ในส่วนของบรรยากาศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเกมดนตรีหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ยังคงความคลาสสิกอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าระบบต่างๆเนี่ยจะให้มันเหมือน PC ทั้งหมดก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับต่อมาครับทวนนี่ โอเค เท่เหมือนเดิมนะครับตัวเกมตอนนี้เนี่ย แจกค่อนข้างเยอะนะ โค้ดตัวเกมก็มีให้นะครับ แต่ผมจะเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเติมไปนะครับผมโอเค นี่เข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นนักธนู ชึบ นี่ครับผม ตัวผู้หญิงนะครับ ตัวผู้ชายก็เลือกเปลี่ยนเอานะครับ ต่อมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือหมอนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ต้องมีนะต้องมีในตี้นะครับ สมัยตอนเล่นบน PC นะครับ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เราก็สามารถตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็กดสร้างเข้าไป ก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะครับ มันไม่ได้มีอะไรให้เราตกแต่งตัวละครอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายอธรรมเนาะ ชุดมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมโอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่ตัวละครตัวเดิมนะครับ ระบบบางอย่างมันจะได้ปลดล็อกมาบ้างแล้วเนาะกดเข้าเกมไปเลยครับผมนี่มาเลยนะตอนนี้จากที่ผมเข้ามาก็คนเข้ามาเล่นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับทำให้เซิร์ฟมันล่มอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ แต่นะตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกดรับรางวัลนะครับ เราสามารถใช้เพชรรับรางวัลได้นะ เป็นการรับ2เท่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการล็อกอินตามระยะเวลานะครับ ก็จะมีของมาแจกด้วยโอเค เข้ามาแล้วนี่ฮะ บรรยากาศด้านในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ตัวเมืองต่างๆนะครับ แผนที่ก็ยังคงเหมือนในเวอร์ชัน PC นะครับผมนี่ฮะ ขยายขึ้นมาเห็นไหมประมาณนี้นะครับ โอเค เราเข้ามาตอนแรกเนี่ย เราจะได้สัตว์ขี่ทันทีนะครับ ซึ่งสัตว์ขี่ก็เนี่ยฮะ ปุ๊ช นี่เห็นไหม หมาป่า เฮ้ย ไม่ใช่หมาป่าดิ หมาป่า <laughs> นี่ครับผมประมาณนี้ ก็ quest นะครับ มันจะมีให้เรากดรับตรงนี้ แล้วก็กดรับ quest ได้เลย นี่ฮะ แล้วก็มาคุยครับกับแม่นางจิน โอเค เรียบร้อย อ๋อ อันนี้มีให้เดินไปหรือว่า warp ไปนะครับ เรายัง warp ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินไปก่อนนะฮะ ไปดู quest ก่อนนะครับ ไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนนะครับสำหรับใครที่ได้โค้ดมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่โค้ดยังไงนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมกดปิดตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับ ผมแล้วก็มาตรงข้อมูลแล้วก็ตรงนี้เลยฮะกรอกคูปองนะครับเราก็ใส่โค้ดตรงที่เราได้มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าตอนช่วงทดสอบเนี่ยตัวเกมแจกค่อนข้างเยอะนะครับผม มาไปต่อครับ ไปเก็บเลเวลต่ออยู่ไกลไหมเนี่ยเดี๋ยวขยายแผนที่ก่อน โอ้ต้องออกมาตรงนี้เลยว่ะ ไปอีกแผนที่เลยเนี่ยนะครับ โอเคอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ จัดการกับจิ้งจอก3หางนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยทั้งหมดของ quest นะครับ จัดการทั้งหมด15ตัวด้วยกันนะครับผม หาผ้าพันคอจากจิ้งจอกนะครับ เนี่ยบรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ skill ต่างๆที่เราปลดล็อกมาได้มันก็จะใช้อัตโนมัติทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวกดมาดูตรงนี้หน่อยนิดนึงนะครับในส่วนของวิชานะครับเรากดเข้ามาดูครับ วิชาไหนที่มันปลดล็อกมาบ้างนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยมันปลดล็อกแล้วนะจริงๆแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เรามาเรียนรู้ได้ก่อนนะครับ ต้องใช้อะไรนะพวกสมุดอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เลเวลเรา up แล้วด้วยนะครับผม เนาะตามนี้นะครับ แล้วก็ มีให้เราอัปเกรดตรงนี้ด้วยนี่ครับผมอันนี้อัปเกรดได้เลยไหมลองดูดิ อัปเกรดได้ทันทีด้วยนะครับ ใช้เงินในการอัปเกรดด้วยนี่ เท่ขึ้นมาได้ขึ้นมา ความสามารถก็ดีขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคจะครบแล้วนี่หว่า เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นนะแล้วก็กดไปส่ง quest เหมือนเดิมครับไปนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพชรนะฮะที่เราได้มาเนี่ยตอนแรกที่เราเติมไปแล้ว มันจะอยู่ในซองจดหมายนะครับ ของต่างๆนะครับ ผมจะอยู่ในซองจดหมายนะที่เรามีมานะครับผมที่มันให้นะครับ ก็ไปรับตรงซองจดหมาย เดี๋ยวบางคนแบบเติมไปแล้วเฮ้ยอยู่ไหนอะไรยังไงนะครับผม มาดูตรงซองจดหมายก่อนนะครับ แล้วเราจะเจอนะครับโอเคส่ง quest กับแม่นางจินเรียบร้อย จึง เลเวล16แล้วภารกิจสำเร็จครับผม โอเคนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงสัตว์ขี่ดีกว่านะฮะสัตว์ขี่มันก็มีแจกแล้วนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงสัตว์อัญเชิญนะครับมันมีมาแจกมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เสือดำตัวนี้นะครับกดลงทะเบียนนะแล้วก็ทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับนี่ครับเสือดำทีนี้เราก็เปลี่ยนจาก หมาป่านะครับจะกลายเป็นเสือดำแล้วที่เราจะขี่นี่ครับเห็นไหม <laughs> ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อยนึงนะฮะ ตรงร้านค้านะครับตัวเกมเขามีแจกมาเนาะนะครับพวกเพชรพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมมีเพียบเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะแบบมีให้เรามาสุ่มด้วยนะครับตรงนี้นะร้านค้าตรงนี้นะครับมีตั้งแต่ร้านค้าเงินนะครับซื้อพวกรูบี้ซื้อพวกทองนะครับแล้วก็ไอเทมต่างๆมีแบบจำกัดแบบรายวันนะครับแล้วก็ยาถ้าเกิดว่าใครจะซื้อมาซื้อตรงนี้ได้นะครับใช้เพชรในการซื้อแล้วก็ใช้เงินจริงๆเนี่ยในตัวเกมเนี่ยมาซื้อได้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ร้านค้าแพ็กเกจต่างๆนะครับไหนมาดูกันนะเดี๋ยวผมว่าจะใช้แพ็กเกจอะไรดี ร้านค้ากาชาโอเคนะครับมีกาชาหลายอย่างนะครับให้เรามาเปิดนะแล้วก็นี่กาชานี้ครับลองมาสุ่มผมสุ่มไป3ครั้งแล้วนะครับลองดูอีกสักครั้งดิ เอาให้หมดเลยแล้วนะ ปึ๊บมาครับมันคืออะไร ก็เราสามารถสุ่มได้ จนถึงแบบได้ของมาระดับ S ก็มีนะครับแต่อันนี้ก็คืออยู่ที่ความโชคดีของเรานะว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหระดับ C ล้วนๆเลยว่ะ ไหนมาดิ ปึ๊บ มาโอ้โหระดับ C อีกแล้ว เอาอีก เพชรจะหมดไหมเนี่ย มาครับโอ้โหระดับ C ล้วนๆเลยว่ะ มาครับ ต้องมาแล้วมั้ง มาครับโอ้โหต่ำกว่าเดิมอีกเพชรผมเหลือน้อยมาก มา เหลืออีก2ครั้งมั้งเนี่ยนะอันนี้ครั้งที่9ใช่ไหมโอ้โหโคตรเกลือ มาครั้งสุดท้าย คือ ระดับ B โอเคหน่อยนะครับทีนี้เราได้มาแล้วก็เอาของที่ได้มาเนี่ยมาใส่นะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมหาลองสุ่มอันอื่นมานะครับมีชุดแฟชั่นด้วยนะครับเป็นกาชาแบบนี้นะครับผม เนี่ยสุ่มได้นะลองสุ่มดูแล้วกัน1,800กับเพชรสีอ๋อใช้ได้ทั้ง2อย่างนะครับผมเอานี้แล้วกันโอเคจัดไปขอซื้อนะครับซื้อไว้นะครับแล้วก็ไปเปิดกล่องเอานะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นร้านค้าโชคลาภพวกนี้นะครับเราสามารถมาซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยใช้แต้มใช้อะไรต่างๆมาแลกได้จากตรงนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาดูในกระเป๋าหน่อยนะฮะนี่ นี่ไงของที่เราได้มาอันนี้ฮะก็ให้มันติดตั้งอัตโนมัติเลยนะนี่ พลังเราเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะโอเคนะครับแล้วก็ กล่องที่เราได้เมื่อกี้อยู่ไหนนี่โอเคเปิด ใช่ไหมครับโอ้โหชุด ตายแล้วอันนี้เอามา อันนี้จะได้อะไรเนี่ยกดเดฟเปิดโอ้โหยานี่หว่าไม่ใช่ของดีๆ โอเคหมดแล้วนะฮะไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของชุดแฟชั่นตรงนี้นะครับนี่ให้เรามาสามารถซื้อได้นะครับผม มีชุดแฟชั่นตรงนี้ฮะเรากดสามารถลองสวมใส่ได้นะครับนี่ครับนี่ ชุดแฟชั่นมันก็จะมีบวกพลังต่อสู้ขึ้นมาหน่อยนะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับหรือเราจะไปสุ่มในส่วนของอื่นๆก็ได้นะพวกชุดพวกอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับโอเคเอ้ยชุดนี้เท่เอาชุดนี้เลยครับมาจัดไป <laughs> โอเคเรียบร้อยผมเหลือเพชรแค่นี้ว่ะ นะครับก็มันแจกเนาะนะครับแล้วก็แบบใส่ให้เต็มที่หน่อยนะครับผมเอาชุดไปไหนแล้วอยู่ในแฟชั่นใช่ป่ะ เดี๋ยวก่อนชุดตรงนี้ ไม่ต้องลองสวมแล้วมั้งใส่ได้เลยใช่ป่ะ ชุดแฟชั่นเดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ไหนอะ ไม่อ๋ออันนี้ให้ใส่แบบว่าเป็นช่องของเขานะครับ ชุดแฟชั่น ผมใส่ไปแล้วนี่ ไม่ต้องลองสวมแล้วมั้งสวมได้เลย เออว่ะ อยู่ไหนแล้วอ่ะคลังชุดแฟชั่นอ๋ออยู่ตรงนี้ครับผมโอเคเจอแล้วฮะกดสวมใส่เข้าไปนะครับ คือเราต้องเข้ามาตรงนี้นะครับเข้ามาตรงชุดแฟชั่นแล้วก็มาที่คลังชุดแฟชั่นนะครับแล้วกดสวมใส่นะมันถึงจะใส่เข้าไปนะครับ <laughs> หาอยู่ตั้งนานนะฮะโอเคนะครับเรียบร้อยนี่เท่ขึ้นมากว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็มันจะมีพวกนี้นะครับให้เรามากดรับของได้นี่เห็นไหม อยู่ในกล่องนะครับอย่าลืมเข้ามารับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับก็ลองเข้ามาดูอันนี้จะเป็นในส่วนของระบบ Season Pass นะครับด้านบนคือฟรีด้านล่างคือพรีเมียมนะครับผมเติมเงินอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้ ก็ ผมจะเอาไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันในส่วนของตัวเกมนะครับส่วนใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับเอาไว้เกมมันเปิดOpen Beta ค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับระบบต่างๆมีค่อนข้างเยอะนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับมารับของรางวัลหรืออะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยแล้วก็มี dungeon ให้เราลงไปนะครับหาของอะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยสามารถมาตีบวกอะไรได้นะครับมันจะมีให้เรามาตีบวกอยู่นะครับเนี่ย อุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปนะครับส่วนอันไหนที่เราไม่ได้ใส่แล้วก็เอามาบวกอย่างนี้ครับผมเห็นไหมแล้วก็ใช้เงินใส่เข้าไปนี่มันก็จะบวกเข้าไปแล้วความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับผมนะโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ Open Beta เจอกันอีกรอบนะไปละสวัสดีทุกคนครับผม